สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Mac Property อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวบ้าน Pool Villa สร้างใหม่ อยู่ในหมู่บ้านวังตาลตำบลสันผักหวานอำเภอหางดง ใกล้ถนนวงแหวนรอบสอง ใกล้บิ๊กซีแม่เหียะ เดินทางไปสนามบินเชียงใหม่เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้ชาวต่างชาติอยู่เยอะเพราะว่าใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลายแห่ง ก่อนจะเข้าไปชมภายในตัวบ้านยังไงผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆจากทางช่อง Mac Property นะครับ บ้านหลังนี้จะมีขนาดที่ดินอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หกร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ราคา สิบเจ็ดล้านเก้าแสนบาท จะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมเข้าอยู่ครับ ในส่วนของโรงจอดรถก็สามารถจอดรถในร่มได้ถึง สอง คัน จอดซ้อนคันได้ถึง สี่ คันเลยครับ ภายในโรงจอดรถตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของครับ ด้านซ้ายมือของผมก็จะมีพื้นที่กว้างเลยทางเจ้าของบ้านก็จะตกแต่งเป็นปูสนามหญ้าครับผมเราสามารถทำกิจกรรมร่วมกันกับทางครอบครัวบริเวณด้านหน้าบ้านได้ครับ รับชมบริเวณด้านหน้าบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในบ้านต่อครับ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านแล้วก็จะพบกับโซน living room หรือว่าห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะตกแต่งไปด้วยโต๊ะรับแขก โซฟาหนังสีดำ แล้วก็ชั้นวางทีวีครับ ถัดมาจากโซนห้องนั่งเล่นก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารครับ ทางเจ้าของบ้านก็จะจัดโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับแปดที่นั่งจะเป็นโต๊ะไม้สักครับ ต่อมาข้างในก็จะเป็น ห้องเก็บของใต้บันไดครับ ถัดมาด้านขวามือผมก็จะเป็นครัวตะวันตกครับ มีตู้เย็นให้ ซิงค์ล้างจานให้สองหลุมครับ เตาแก๊สไฟฟ้า ฮูดูดควัน แล้วก็เตาอบสำหรับทำขนมหรือว่าทำพิซซ่าได้ครับ ต่อไปจะเป็นห้องครัวไทยครับ ห้องครัวไทยก็จะมีเคาน์เตอร์ island ให้ตรงกลางห้องครัวครับ ด้านซ้ายมือของผมก็จะมี hood ดูดควัน เตาแก๊ส แล้วก็เครื่องล้างจานครับ เดินเข้าไปข้างในก็จะมี ซิงค์สำหรับล้างแก้ว เตาอบไว้สำหรับทำขนมหรือพิซซ่าครับ แล้วก็เครื่องซักผ้าให้ตรงนี้ เปิดออกไปก็จะเป็นโซนซักล้าง เราสามารถวางเครื่องซักผ้าไว้บริเวณด้านนอกได้ หรือว่าตากผ้าบริเวณนี้ได้ครับ ต่อไปผมจะพาไปชมห้องนอนชั้นล่างกันครับ ห้องนอนชั้นล่างจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณหกคูณห้าเมตรครับ เดินเข้ามาก็จะพบกับโซน walk-in closet จะมี built-in ตู้เสื้อผ้าให้ครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตร จะมีฝักบัว rain shower แบ่งแบ่งกั้นโซนแห้งโซนเปียกครับ แล้วก็จะมีสุขภัณฑ์ของ American Standard แล้วก็ เคาน์เตอร์อ่างอ่างล้างหน้า แล้วก็ กระจกเงาครับ โซนห้องนอนนะครับ ก็จะตกแต่งไปด้วยชั้นวางทีวี เตียงนอนขนาด หก ฟุต แล้วก็มีประตูเปิดออกไปโซนสระว่ายน้ำได้ครับ ออกมาจากห้องนอนชั้นล่าง ด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็นห้องน้ำรวมครับสำหรับห้องรับแขก จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองคูณสอง เมตร จะมี สุขภัณฑ์ของ American Standard แล้วก็เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้ากระจกเงาให้ครับ รับชมชั้นล่างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมชั้นสองต่อนะครับ พื้นบันไดแล้วก็พื้นชั้นสองก็จะทำมาจากไม้สักครับ ห้องนอนของบ้านหลังนี้จะมีขนาดใกล้เคียงกันทั้งสี่ห้องเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมห้องด้านซ้ายมือห้องนอนห้องแรกกันนะครับ เข้ามาข้างในก็จะพบกับห้องน้ำด้านซ้ายมือครับ ห้องน้ำจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าคูณสาม เมตร จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้ากระจกเงา สุขภัณฑ์ของ American Standard แล้วก็โซนอาบน้ำจะมีฝักบัว rain shower ให้ครับ ในส่วนของห้องนอนจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่คูณห้า เมตร จะมี built-in โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงานหรือว่าชั้นวางทีวี แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้ครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเตียงขนาด หก ฟุต แล้วก็จะมีเบาะที่นั่งปลายเตียงให้ครับ ห้องนอนห้องนี้ก็จะมีประตูเปิดออกไปเป็นระเบียงด้านหน้าบ้าน สามารถจิบชาจิบกาแฟยามเช้าได้ครับผม รับชมห้องนอนห้องแรกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมห้องนอนห้องที่สองต่อนะครับ เดินเข้ามาภายในห้องนอนห้องที่สองก็จะพบกับโซน Walk-in Closet ตรงนี้ก็จะมี Built-in ตัวเครื่องแป้งแล้วก็ Built-in ตู้เสื้อผ้าให้ครับ ถัดมาจะเป็นโซนห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ให้ตรงนี้แล้วก็ฝักบัว rain shower ครับ จะมีสุขภัณฑ์ของ American Standard แล้วก็เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้ากระจกเงาขนาดใหญ่ให้ครับโซนห้องนอนก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่คูณห้า เมตร จะมีเตียงขนาด หก ฟุตให้ครับ แล้วก็จะมีเก้าอี้สำหรับนั่งเล่นให้ ด้านซ้ายมือของผมก็จะมีประตูบานกระจกเปิดออกไปเห็นสระว่ายน้ำด้านล่างได้ครับต่อไปจะเป็นห้องนอนห้องที่สามนะครับ ห้องนอนห้องนี้จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ ห้าคูณหก เมตร จะมีเตียงขนาด หก ฟุตให้ เบาะนั่งปลายเตียง บิวอิน ชั้นวางทีวี โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ตู้เสื้อผ้าให้ครับ ห้องน้ำของห้องนอนห้องที่สามนะครับ ห้องน้ำจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณสามคูณสองเมตร จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้ากระจกเงาขนาดใหญ่ สุขภัณฑ์ของ American Standard แล้วก็โซนอาบน้ำจะมี shower rain ให้ครับ ห้องนอนห้องที่สามก็จะมีระเบียงเปิดออกไปเห็นสระว่ายน้ำด้านล่างเช่นกันครับ รับชมภายในตัวบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินออกไปชมโซนสระว่ายน้ำกันครับ โซนสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าคูณแปด เมตรครับ เราสามารถจัดปาร์ตี้ทำกิจกรรมรับประทานอาหารบริเวณริมสระว่ายน้ำได้ครับ เมื่อเราขึ้นมาจากสระว่ายน้ำแล้วเราก็สามารถมาล้างตัวบริเวณนี้ได้ครับ จะมี shower สำหรับล้างตัวให้บริเวณนี้ครับ โซนด้านซ้ายมือของผมเราก็สามารถจัดปิ้งย่างจัดบาร์บีคิวบริเวณนี้ได้ครับ เดินเข้ามาด้านบนก็จะเป็นสถานที่สำหรับจัดเลี้ยงสำหรับรับประทานอาหารสำหรับปาร์ตี้กันนะครับ ด้านขวามือของผมก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวด้านในสำหรับทำอาหารมีซิงค์ล้างจานให้ มีตู้เก็บของใต้ซิงค์ล้างจานให้ครับ แล้วก็ด้านขวามือผมก็จะมี ตู้เย็นให้ครับ จะตกแต่งด้วย โต๊ะไม้นะครับสำหรับนั่งรับประทานอาหารแล้วก็ โซฟาหวายเทียม ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้าน Pool Villa สร้างใหม่หลังนี้ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจอยากนัดชมบ้านหลังนี้ก็ติดต่อผมมาได้ตรงนี้อยู่ที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆจากทางช่อง Mac Property ครับ สวัสดีครับ